สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ บี บี ก็จะมาเมาส์วันเกิดของน้อง Patrick ค่ะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นวันเกิดของน้อง Patrick เราเองนะคะก็ได้โพสต์รูป Happy Birthday น้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเรายังไม่ได้มาเมาส์กับทุกคนเลยค่ะ ว่าในวันเกิดของน้อง Patrick เกิดอะไรขึ้นบ้าง เพื่อนๆมาโพสต์รูป Happy Birthday น้องว่าอะไรบ้าง และน้องมี Live Happy Birthday ด้วยนะคะ ไม่รอช้าไปเมาส์กันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยทางค่ายนะคะ ปล่อยรูปไลฟ์ของน้องออกมา พร้อมแคปชั่นว่า เจ้าชายแห่งท้องทะเลของพวกเรา INTO one หยินห้าวหยี ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อไล่ตามความฝัน ได้รับความรักอย่างทนุถนอม โตขึ้นแล้วแหละ เข้าเทนเซ็นวิดีโอ จดหมายรักมอบให้แก่หยินห้าวหยี อัปโหลดคลิปวิดีโอ มีโอกาสจะได้ถูกพ่ายพ่ายเห็นคำอวยพร และความรักมากขึ้น รีบมาแสดงความคิดเห็นและเข้าร่วมส่งผลงานกันเถอะ แล้วทางค่ายนะคะก็มาอัพ Happy Birthday น้องด้วย แคปชั่นว่า ดั่งดวงดาวพราวบนฟากฟ้า อบอุ่นดั่งแสงอาทิตย์ มั่นคงและสดใส สุขสันต์วันเกิด INTO one หยินห้าวหยี ขอให้คุณมีความสุขตลอดไป เติบโตเป็นตัวเองที่ดีที่สุดนะคะ และต่อไปนะคะ ทางแบรนด์ต่างๆที่น้องไปร่วมงานก็มา Happy Birthday น้อง แคปชั่นว่า นับเป็นวันที่งดงามที่ได้ใช้เวลาด้วยกันกับ INTO one หยินห้าวหยี สุขสันต์วันเกิดไพ่พ่าย ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรา ให้ทุกวันเป็นการเดินทางครั้งใหม่ ค้นหาทุกประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตนะคะ และทางบ็อกกี้นะคะ ก็มาอวยพรน้องเหมือนกัน แคปชั่นว่า บ็อกกี้สุขสันต์วันเกิดไพ่พ่าย INTO one หยินห้าวหยี ต่อไปโปรดมาแชร์ happiness ไปด้วยกันกับป๊อกกี้ ต่อไปเริ่มต้นการเดินทางอันแสนอบอุ่นครั้งใหม่นะคะ และก็ทาง วี ที วี นะคะ ก็มาอวยพรน้องค่ะ แคปชั่นว่ารักษาความตั้งใจแรกเริ่ม ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ เพื่อความฝัน เพื่อความรักของตัวเอง คนที่พยายามอย่างหนักจะถูกผู้คนมองเห็น ขอให้คุณเปล่งประกายตลอดไป ต้อนรับอนาคตที่งดงามกว่าเดิม สุขสันต์วันเกิดนะคะ และทางแบรนด์ ที ซี อี นะคะ ก็มาอวยพรน้องว่า บนเส้นทางแห่งการเติบโต ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ คุณที่ดวงตาเปล่งประกายลิขิตมาให้สะกดทุกสายตา สุขสันต์วันเกิด INTO one หยินห้าวหยีนะคะ และต่อไปนะคะ พี่ๆร่วมวง INTO one ก็มาอัพรูปอวยพรน้องลงโซเชียลค่ะ เริ่มต้นด้วยน้อง Liuyu เลยนะคะ น้องก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดไพ่พ่าย INTO one หยินห้าวหยีนะคะ น้อง Santa นะคะก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่าน้องชายสุขสันต์วันเกิดนายมีช่วงเวลาที่น่ารักช่วงเวลาที่หล่อช่วงเวลาที่ตั้งใจช่วงเวลาที่ตลกนี่คือเสน่ห์ทั้งหมดของนายในอนาคตก็หวังว่านายจะมีเสน่ห์เหล่านี้ Happy Birthday พ่ายพ่าย INTO one หยินห้าวยีนะคะแล้วเป็นรูปน้องแพ้ตอนหลับทุกคนน่ารักมากต่อไปนะคะน้องนายก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดคำอวยพรอื่นๆส่งให้ใน WeChat แล้ว ฮิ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 เออเออน่ารัก ต่อไปนะคะน้อง AK ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดมีความสุขในทุกวันสุขภาพแข็งแรงนะครับอืมต่อไปนะคะน้องเคอหยีก็มาอัพรูปแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดน้องชายคนดื้อนะคะก็คือคู่พี่น้องจอมดื้อนะคะดื้อทั้งพี่ทั้งน้องค่ะต่อไปนะคะน้อง Jiayuan ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่าสุขสันต์วันเกิดไพ่ไพ่ฝากผู้ส่งของเสี่ยวจางวางไว้ที่หน้าห้องของคุณโปรดกลับบ้านมาตรวจสอบนะคะแล้วรูปก็คือต้องซื้ออะไรให้แน่ๆเลยอ่ะทุกคนซื้ออะไรให้อ่ะใครรู้มากระซิบกับเราทีนะคะ ต่อไปนะคะน้อง Linmo ก็มาอัพข้อความว่าสุขสันต์วันเกิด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  INTO one หยินห้าวหยีสุขสันต์วันเกิดไพ่ไพ่ขอให้หล่อยิ่งยิ่งขึ้นไปนะนะคะและหลังจากนั้นนะคะน้อง Patrick ก็มา spoil Live วันเกิดของน้องนะคะมาร้องเพลง Happy Birthday ตัวเองงี้เออมาชวนทุกคนไปดู Live นะคะก็คือมาอ้อนก่อนนะคะกลัวแม่แม่ลืมเนาะแล้วทางค่ายนะคะก็มาอัพรูปอีกแคปชั่นว่า Live วันเกิดเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมจะมาร่วมปาร์ตี้ของไพ่ไพ่กันหรือยังนะคะอยากจะบอกว่าอีแม่คนนี้พร้อมมากค่ะแล้วใน Live วันเกิดของน้องนะคะน้องก็น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนน้องก็คือมีมาร้องเพลงเล่นเปียโนให้แฟนๆฟังด้วยเพลง Sometime Like You อะทุกคนซึ่งเราชอบมากฟังเพลินมากทุกคนแล้วก็มาร้องเพลงจีนด้วยนะแล้วตอนที่ร้องเพลงจีนอะพอร้องๆไปใช่ปะบอกตึกอีเชี่ยตึกอีเชี่ยก็คือรอแป๊บนึงนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหยิบเนื้อเพลงมาอ่านงี้น่ารักอะทุกคนธรรมชาติสุดๆธรรมชาติมากเลยลูกสุดท้ายนะคะก็คือมองเนื้อร้องค่ะได้ค่ะอีแม่ไม่ติดนะคะแค่ได้ฟังเสียงน้อง Patrick เพราะๆก็คือสุขใจแล้วค่ะแล้วก็มีแบบเออให้น้องสุ่มทำกิจกรรมด้วยนะน้องก็ได้เขียนตัวอักษรจีนแล้วก็มีแบบให้ทีมงานถามคำถามแล้วน้องก็ตอบคำถามด้วยอืมแล้วก็มีมาโชว์คอลเลกชันแว่นตาของน้องด้วยว่าไหนอะน้องใส่กันแดดอันไหนใส่เรียนหนังสือน้องก็อธิบายนะคะแล้วก็มาเปิดกล่องเครื่องประดับของน้องด้วยมองเผินๆนึกว่า Live ขายของกับทางแบรนด์นะทุกคนคือใจเย็นๆนะแม่ๆอย่าเพิ่งเปย์นะทุกคนน้อง Live วันเกิด แล้วทีมงานนะคะก็ให้น้องติดสติกเกอร์อะไรไม่รู้ด้วยอะเป็นสติกเกอร์รูปเสื้อผ้า แล้วน้องก็ติดลงบนกระดาษงี้ ตรงนี้ก็คือไม่เข้าใจว่าทำอะไรนะคะ เล่นอะไรกัน ใครรู้ก็มาบอกเราด้วย แล้วเรานะคะชอบตอนที่น้องกินสุดๆไปเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบมองคนอื่นกินอะทุกคนชวนหิวดี แล้วอะไรไม่รู้อะทุกคนที่น้องเอาไปจิ้มอะเอาขนมไปจิ้มๆคืออะไรไม่รู้ น้องถึงกับบอกว่าขอน้ำหน่อยได้ไหมครับอย่างเงี้ยเออถามว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยคือน้องเหมือนไม่ชอบอะแค่ลิ้นแตะๆก็คือไม่เอาแล้ว แต่ว่าเราอะก็ชอบความที่เขาอะเตรียมของกินมาให้น้องหลายอย่างมากเลยทุกคน ได้ชิมหลายอย่างมาก น้องคงฟินอะเออได้ชิมแบบโอ๊ยหลายสิ่งอย่าง แล้วน้องนะคะก็ได้ดูคลิปอวยพรวันเกิดของพี่ๆร่วมวงด้วยนะคะ ก็คือมากันครบทุกคนเลยนะคะ ก็คือครบแบบที่ขาดน้องริกินะคะ แล้วแบบน้อง Patrick ก็คือแบบอมยิ้มอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่ๆอวยพร รู้แหละว่ามีความสุข แล้วก็ได้ดูคลิป Happy Birthday จากแฟนๆด้วยนะคะ ที่แฟนๆส่งคลิปไปให้กับทางค่ายไปร่วมกิจกรรม แล้วทางค่ายก็ตัดต่อออกมา แล้วก็เอามาให้น้องดูทำมาน่ารักมากทุกคน มีหลายภาษาด้วย แล้วพอน้องนะคะดูคลิปจบแล้วใช่เปล่าทางทีมงานก็ยกเค้กวันเกิดมาให้น้อง แล้วเค้กวันเกิดน้องน่ารักมากๆเลย เป็นรูปอาหารนะทุกคน มีตะเกียบปากอยู่ด้วย น่ารักสุดๆไปเลย เหมือนบะหมี่อย่างเงี้ย เออ น่ารักๆเค้กรูปบะหมี่ น้องก็กินใน Live เลยทุกคนไม่รอช้า เราที่มองอยู่ก็คือหิวเลย เค้กน่ากินมาก พรุ่งนี้คือต้องไปซื้อเค้กมากินเสียแล้วนะคะ และยังไม่หมดนะคะ นอกจาก Live วันเกิดแล้วน้อง Patrick นะคะ ก็มาอัปคลิปสุดเท่อีก แคปชั่นมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้พวกคุณกันครับ ก็เป็นคลิปเต้นของน้องนะคะ เต้นเพลง Animal ค่ะ หล่อมาก หล่อมากแม่ แล้วก็มาอัปคลิปอีกนะคะ แคปชั่นว่า INTO one คว้าเด็กชกมวยสุดหล่อไว้ได้คนหนึ่งนะคะ ก็เป็นคลิปที่น้องสวมมวยแล้วต่อยๆๆอย่างงี้คือน่ารักไปอีกนะคะ น่ารักไปหมด และนี่นะคะก็คือความน่ารักทั้งหมดของน้อง Patrick ใน Live วันเกิด บีบีก็เอามาเมาส์กับทุกคนพอกรุบกริบนะคะ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ อีกไม่นานจะมี Live ของน้องแบบซับไทยปล่อยออกมานะคะ ใครที่อยากดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ ก็ไปรอติดตามกันได้เลยค่ะ ส่วนเรานะคะก็ขออวยพรน้องอีกครั้งก็แล้วกันค่ะ ก็ขอให้น้อง Patrick ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศจีนอย่างมีความสุข ได้กินอาหารอร่อยๆ ได้เที่ยวเยอะๆ ได้หัวเราะเยอะๆ และขอให้น้องเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน มีซีรีส์สักเรื่องสองเรื่องก็ดีนะคะ หรือว่ามีเยอะๆก็ยิ่งดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ บีบีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย